หนังสือเรื่องหนักเป็นเบาเมื่อเราไม่แบก โดยว.วชิรเมธี สำนักพิมพ์ สัปปายะ 2. อะไรคืองานที่สำคัญที่สุด งานที่สำคัญที่สุดคือ งานที่เราทำอยู่ในขณะนี้ เราทำงานอะไร จงใส่จิตใส่ใจกับมันให้เต็มร้อย อย่าทำสักแต่ว่าทำ เพราะว่าถ้าสักแต่ว่าทำ งานก็ไม่ดี ความสามารถเราก็ไม่พัฒนา ทำอะไรก็พยายามทำให้ดีที่สุด พระพุทธเจ้าเวลาทำงานทรงรับสั่งว่า ฉันทำงานเหมือนราชสีห์ ราชสีห์เวลาจับหนูโดดตะครุบด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมด ด้วยศักยภาพทั้งหมด เช่นเดียวกัน เวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรม ไม่ว่าจะแสดงให้พระมหากษัตริย์ แสดงให้มหาเศรษฐี แสดงให้โสเภณีฟัง พระพุทธเจ้าบอกว่า ฉันใช้ศักยภาพเท่ากัน ไม่เคยลดน้อยลงเลย พระพุทธเจ้าแสดงธรรมระดับมืออาชีพ ครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงรับนิมนต์โสเภณีคนหนึ่งชื่อนางอัมพปาลี วันนั้นพวกกษัตริย์เดินทางไปนิมนต์พระพุทธเจ้า โดยพากันนั่งราชรถขาวไป7 คันรถ พอไปถึงก็ทูลนิมนต์พระพุทธองค์ขอให้ไปเสวยที่พระตำหนัก พระพุทธองค์ทรงปฏิเสธด้วยเหตุที่ว่า ฉันรับนิมนต์ของหญิงโสเภณีคนหนึ่งไว้แล้ว กษัตริย์ทั้งหลายก็บอกว่า พวกกระหม่อมจะต้องจ่ายเท่าไรพระองค์จึงจะไป พระองค์ตรัสว่า ไม่เกี่ยว ฉันรับนิมนต์หญิงโสเภณีไว้แล้ว เมื่อล็อบบี้พระพุทธเจ้าไม่สำเร็จ เหล่ากษัตริย์กลับออกมาก็รีบตรงไปที่บ้านของหญิงโสเภณีคนนั้นทันที น้องสาวต้องการเท่าไหร่ พวกฉันพระราชาทั้งเจ็ดยินดีสละทรัพย์สินทั้งเมืองที่ครอบครองอยู่ให้เธอเลย เธอไม่ต้องเป็นโสเภณีแล้ว แต่ขออย่างเดียว ขอให้เธอยกสิทธิ์ในการนิมนต์พระพุทธเจ้าให้พวกฉันได้ไหม หญิงคนนั้นบอกว่า หม่อมฉันทำไม่ได้หรอก เพราะพระพุทธองค์รับปากว่าจะมาเยี่ยมบ้านหม่อมฉัน ล็อบบี้อย่างไรก็ไม่สำเร็จ นี่คือพระพุทธเจ้า ทรงทำงานไหน งานนั้นสำคัญที่สุด เราทุกคนก็เช่นเดียวกัน เวลาทำงาน งานของเราต้องสำคัญที่สุด ไม่ทำสักแต่ว่าทำ แต่ถ้าเราทำให้ดีที่สุด มันจะประกาศศักยภาพของเราไปตลอดชีวิต รินหัวใจใส่งาน อาตมาไปเมืองจีน ไปเห็นกำแพงเมืองที่มีอายุยืนมากถึง 2-3 พันปี อาตมาถามมัคคุเทศก์ว่าทำไมมันทนจังเลย มัคคุเทศก์บอกว่าจินซีฮ่องเต้โปรดให้ปั้นอิฐแต่ละก้อนด้วยวิธีพิเศษ ทุกคนที่ปั้นอิฐจะต้องจารึกชื่อตัวเองไว้ที่ก้อนอิฐ เมื่อเผาเสร็จแล้ว เอาไปก่อเป็นกำแพง ฝนตกแดดส่อง ถ้าอิฐของใครสึกหรอ เอาคนปั้นที่มีชื่อเขียนติดไว้ไปตัดหัว แล้วเอาฝังศพใต้ซากกำแพงเมือง ด้วยเหตุนี้ เจ้าหน้าที่ทุกคนจึงตั้งใจบรรจงปั้นอิฐอย่างสุดความสามารถ เพราะกลัวตายจึงตั้งใจปั้นจริงๆ อิฐทุกก้อนจึงอยู่คงทนยาวนานมาถึงทุกวันนี้ ถ้าเราทำได้เหมือนคนปั้นอิฐของจินซีฮ่องเต้ งานของเราจะเป็นงานที่ดีที่สุด ลูกค้าที่มาเจอหน่วยงานเราจะประทับใจกลับไป อย่าทำงานเหมือนลวกก๋วยเตี๋ยว ลวกๆ เอาละ สุกบ้างไม่สุกบ้าง เอาไปให้มันลวกปากลูกค้าต่อ ทำงานต้องดี ต้องประณีต ประณีตหมายถึง รินใจใส่งาน ถ้ารินใจใส่งาน จะได้งานชิ้นเอกทุกเรื่องทุกครั้งไป อาตมาสอนหนังสือหลักสูตรปริญญาโท อาตมาจะบอกลูกศิษย์เสมอว่า ข้อสอบเทอมนี้เอากลับไปทำที่บ้านได้ ให้เขียนมาส่ง เขียนดีฉันก็จะอ่าน เขียนแย่ๆฉันก็จะอ่าน ลูกศิษย์ถามว่า ที่เขียนดีๆ พระอาจารย์อ่านนั้นพอเข้าใจอยู่ แต่ที่ว่าแย่ๆ ทำไมต้องอ่าน อาตมาก็เลยบอกว่า ถ้าเขียนแย่ เราจะได้รู้ว่าการเขียนแย่ๆ เขาเขียนกันอย่างไร เพราะฉะนั้นงานทุกชิ้นอาตมาอ่านหมด สอนอยู่3ภาควิชา ก็เปิดเทอมไปได้หลายเดือนแล้ว อาตมายังตัดเกรดไม่เสร็จเลย เพราะอ่านทุกชิ้นจริงๆ อ่านแล้วได้ปัญญาเยอะ ให้เกรดก็ยาก ตัดเกรดก็ช้า แต่ถ้าใครได้ A ก็เอาไปคุยได้เลย เพราะอาตมาอ่านจริง ให้คะแนนตามความสามารถของคนทำข้อสอบจริงๆ ตอนที่อาตมาเรียนปริญญาตรี เคยทำรายงานหนักแทบล้มประดาตาย หลังจากส่งอาจารย์แล้ว อาจารย์ตรวจเสร็จก็ส่งรายงานกลับคืนมา อาตมาตรวจดูเห็นอาจารย์เขียนแค่ว่า ตรวจแล้วเท่านั้น เห็นแล้วรู้สึกหมดกำลังใจ ทำไมอาจารย์ไม่ให้คะแนนความตั้งใจของเราเลย คะแนนที่ให้มา มันก็ไม่มีความหมายเลยใช่ไหม จึงบอกตัวเองเสมอว่า วันหนึ่งถ้าฉันเป็นอาจารย์ ฉันจะไม่สะเพร่ากับข้อสอบของลูกศิษย์เช่นนี้ เพราะถ้าอาจารย์ไม่ตั้งใจกับลูกศิษย์ ลูกศิษย์โง่อาจจะหลงตัวเองว่าฉลาดได้ งานไม่ดี ถ้าเราไปยกย่องเขา เขาไม่เก่งจริง ปล่อยให้ไปอยู่ในท่ามกลางนักปราชญ์ ผู้รู้ก็จะดูถูกดูแคลนเอาได้ ที่ต่างประเทศจึงมีอาชีพหนึ่ง เป็นอาชีพที่ทำเงินมหาศาล เขาเรียกว่า อาชีพหมอหนังสือ นักเขียนที่เขียนงานเสร็จแล้ว แต่ยังไม่มั่นใจว่าดีพอหรือไม่ ก็ส่งไปให้หมอหนังสือตรวจ ตรวจตรวจแก้แก้จนดีที่สุดจึงได้พิมพ์จำหน่าย พิมพ์ครั้งหนึ่งขาย10 ล้านเล่มทั่วโลก เขามีหมอหนังสือไม่เหมือนเมืองไทย หนังสือยังติดอยู่แต่เรื่องกระแส เดี๋ยวแชร์เรื่องนั้น เดี๋ยวแชร์เรื่องนี้ คล้ายกันระเบิดเถิดเทิง แวดวงหนังสือเมืองไทยเป็นอย่างนี้ เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับงานที่ดีจริงๆ หนังสือที่ขายดี ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหนังสือที่ดี หนังสือดีบางทีก็ขายไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นหลักการทำงานเชิงพุทธก็คือ งานทุกชิ้นที่เราทำอยู่ในขณะนั้น ให้ทำให้ดีที่สุด งานที่ทำอย่างดีที่สุด คนไม่เห็นตรงนั้น ครั้นมาเห็นทีหลัง คนเขาก็ถามหาคนทำ เหมือนช่างสมัยก่อน ที่เขาปั้นพระพุทธชินราช ไม่เคยปรากฏชื่อว่าใครเป็นคนปั้น แต่จนถึงทุกวันนี้ งานชิ้นนี้ก็ยังเป็นอมตะ ประกาศศักยภาพช่างปั้นดีที่สุด เช่นเดียวกัน ถ้าเราทำไม่ดีเอาไว้ มันก็จะอัปลักษณ์มาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น ทำงานให้เหมือนพระพุทธเจ้า งานสำคัญที่สุด คืองานที่เราทำอยู่ตอนนี้ ทำให้ดีที่สุด ถ้าเราทำให้ดีที่สุดตอนนี้ มันก็จะกลายเป็นพรุ่งนี้ที่ดีที่สุด เหมือนมันเป็นวันวาน มันก็เป็นวันวานที่ดีที่สุด แล้วเราจะมีความสุขกับมัน ถ้าเราทำอย่างดีที่สุด การทำงานนั้นก็คือการปฏิบัติธรรม คือต้องตั้งใจกับทุกๆงาน แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม